โร
อืม
ของเขาใส่
ฮะ
ของเขาว่าไง
เอาอยู่นี่เลย หลังตู้เย็น
ก็ไปได้เลย
หลังตู้เย็นกระเป๋าไอ้แต่ไอ้เย็นตู้เย็นเลยแล้ว
เดี๋ยวเราเก็บกางเกงในนะ ขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าผมทั้ง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ท่านในไลฟ์นี้นะครับ ในไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ที่เป็นมงคลมากๆนะครับ ที่ผมได้อัญเชิญเหรียญสำคัญประจำสมเด็จย่านะครับ หรือสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ ซึ่งเป็นพระราชมารดาในในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ มาให้ เอฟ ซี ได้รับชมในไลฟ์นี้นะครับ ซึ่งด้านหน้านะครับเป็นเหรียญรูปวงลีนะครับ ประทับพระบรมรูปนะครับ สมเด็จย่าหรือสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ นี่คือเหรียญสมเด็จย่าห้าแผ่นดินนะครับ ที่มีผิวลุ้งปรากฏขึ้นอยู่บนเนื้อทองแดงส่วนด้านเหนือพระบรมรูปของพระองค์ท่านนะครับ พระบรมรูปฉลองพระองค์นะครับ เครื่องแบบจอมพลทหารไทยนะครับ เป็นเครื่องแบบจอมพลทหารไทยนะครับ ซึ่งดำรงพระยศอยู่ในฐานะสูงสุดในเรื่องของทหารและกองทัพของไทยนะครับ และก็ผินพระพักตร์มาที่ด้านหน้าของเหรียญและทรงแย้มพระสวนนะครับ มีทรงพระปิติสมนัสและก็มีจุดไข่ปลารอบๆเหรียญเป็นเหรียญรูปวงรีผมขออนุญาตให้ชมนะครับ ขออนุญาตจับขึ้นมาให้ชม เหรียญนี้มีผิวลุ้งปรากฏอยู่หลายส่วนและสวยงามมากๆด้วยความเป็นธรรมชาตินะครับ เหรียญสมเด็จย่าห้าแผ่นดินนะครับ เหรียญสมเด็จย่าห้าแผ่นดินนะครับ ผมพลิกไปให้ชมตรงขอบไม่มีฟันเฟืองเป็นแบบทีเป็นเหรียญเนื้อทองแดงที่สวยชัดมากๆ แต่ด้านหลังนะครับน่าสนใจนะครับ น่าสนใจเพราะประทับตราประจำพระองค์นะครับ ตราประจำพระองค์นะครับ สวนะครับ สวศรีสังวานนะครับเป็นพระนามย่อของพระองค์ท่านและเกี่ยวกันเป็นรูปดอกบัวตูมนะครับจารึกข้อความสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับมีตอกโค้ดสำคัญนะครับมีตอกคล้ายๆรูปดอกไม้อยู่สองดอกเป็นคู่หนึ่ง แล้วจารึกข้อความรศหนึ่งหนึ่งเก้านะครับในดอกไม้อีกหนึ่งดอกรศ สองหนึ่งสี่นะครับสมเด็จย่านะครับห้าแผ่นดินนะครับสมเด็จย่าห้าแผ่นดินเหรียญนี้จึงเป็นเหรียญที่นิยม และสวยสุดชัดเจนในรายละเอียดและด้านขวาของเหรียญนั้นมีตราประจำพระองค์นะครับ ตราประจำพระองค์สวนะครับศรีสังวาลนะครับซึ่งถือว่าเป็นเหรียญสำคัญที่ได้รับความนิยมมากๆผมฝาก เอฟ ซี ช่วยแชร์ต่อและส่งต่อข้อมูลเหรียญสำคัญนี้ ไปยัง เอฟ ซี ท่านอื่นๆด้วยนะครับและพระตำหนักที่ประทับของพระองค์ท่านนั้นก็คือที่เป็นที่รู้จักกันดีคือพระตำหนัก ดอยตุงนะครับพระตำหนักดอยตุง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านในการเข้ามารับชมในรายนี้ขอความสุขสำเร็จสมหวังจงบังเกิดกับ เอฟ ซี ผมทุกท่านฝากช่วยแชร์ต่อนะครับในช่วงวันนี้ขออนุญาตที่จะให้ เอฟ ซี ได้รับชมในเบรกนี้เป็นเบรกสุดท้ายนะครับของรายนี้ดังนั้นผมฝากช่วยแชร์ต่อไปให้เยอะๆเลยนะครับแชร์ไปให้ไกลๆนะครับนี่คือเหรียญสมเด็จย่าห้าแผ่นดินนะครับที่ช่องเรานำเสนอ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอให้ท่านมีความสุขสำเร็จสมหวังได้ในสิ่งที่ปรารถนาทุกอย่างนะครับไม่ว่าท่านจะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงทุกสิ่งทุกอย่างนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ในการเข้ามารับชมในรายนี้และก็ไว้เจอกันในรายหน้านะครับผมจะรีวิวเรื่อยๆและรีวิวทุกวันนะครับวันนี้ก็น่าจะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับเป็น สองหมื่น ท่านแล้วขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวปิดหน้าต่างไปผมใส่พื้นต้นไม้เราไปเลย ใส่พื้นต้นไม้อีกสามนาทีเราไปเลย จะปิดหน้าต่างหมด
เออมันออกบอกเลย
เออ ของแท้วัดอยู่
ตุ้ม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  ตุ้ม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 
ครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ท่านที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับ อีกสักครู่ผมจะได้ stream ไลฟ์นี้นะครับ เหรียญสมเด็จย่าห้าแผ่นดินนะครับ ให้เป็นวิดีโอในช่องของเรา ครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้ แล้วก็ขอให้ เอฟ ซี จงมีความสุขสำเร็จสมหวัง ร่ำรวยนะครับ ได้ในสิ่งที่ปรารถนาทุกอย่าง นะครับ ได้ในสิ่งที่ปรารถนาทุกอย่างนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี มากในการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้ แต่ผมเชื่อว่า เอฟ ซี จะเป็น เอฟ ซี แห่งพลังงานบวกทั้งหมดนะครับ ครับผมขออนุญาตที่จะ stream ไลฟ์นี้ให้เป็นวิดีโอช่องเราและขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากๆที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับและฝากช่วยแชร์ช่วยเชียร์ช่องของเรานะครับให้ขยายไปมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับขอบคุณครับ